สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับที่กำลังจะพัฒนางานเลื่อนวิทยาฐานะหรือคงวิทยาฐานะโดยใช้เกณฑ์ WPA นะครับ Performance Agreement Performance Agreement ก็คือแบบข้อตกลงในการพัฒนางานซึ่งกคศกำหนดให้คุณครูนั้นได้ทำในปีงบประมาณนี้เป็นปีงบประมาณแรก การทำนั้นจะต้องยึดปีงบประมาณนะครับ อย่างเช่นปีนี้เราก็ทำในปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 กล่าวโดยสรุปก็คือภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ถึงภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ครับ คราวนี้เวลาทำนะครับ เราจะมีการยึดนะครับตัวชี้วัดและก็ด้านต่างๆของคุณครู ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงนะครับการเขียน WPA ซึ่งตอบรับประเด็นท้าทายให้กับคุณครูนะครับ โดยคุณครูของเราเนี่ยจะทำทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 3 ด้าน 15 ตัวชี้วัดนะครับ และแต่ละวิทยาฐานะนะครับ ก็จะมี keyword ที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นท่านต้องศึกษา keyword เพิ่ม อย่างเช่น คุณครูระดับคศ1นะครับ ก็ keyword ของท่านนะครับ ก็จะเป็นปรับประยุกต์นะครับ คุณครูคศ2ก็จะเป็นแก้ไขปัญหานะครับ คุณครูคศ3นะครับ ก็จะเป็นริเริ่มพัฒนา คุณครูคศ4นะครับ ก็จะเป็นคิดค้นเปลี่ยนแปลง และคุณครูคศ5ก็จะเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ผมก็จะขอยกตัวอย่างการเขียน WPA นะครับ สู่การปฏิบัติจริงว่าทำอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของผมนะครับ WPA นะครับก็จะมีลักษณะนะครับเป็นตารางนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือลักษณะงานที่ท่านปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง มาตรฐานตำแหน่งก็คือผมอยู่คศ3ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น keywords ของผมนะครับก็จะมีคำว่าริเริ่มพัฒนาหรือคิดค้นนะครับ แล้วก็งานนะครับที่จะดำเนินพัฒนาตกลงในหนึ่งรอบปีนะครับ เป็นข้อตกลงว่าท่านจะทำยังไงกับท่านผู้บริหารสถานศึกษาของท่าน แล้วงานของท่านผลลัพธ์ออกมานะครับ ผู้เรียนเป็นอย่างไร ผลคาดหวังที่ท่านจะทำให้เกิดกับผู้เรียนนั้นเป็นอย่างไร และสุดท้ายคือตัวชี้วัดนะครับ indicators ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียนนะครับที่มากกว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนั่นเอง ท่านมาดูด้านที่1นะครับ ด้านที่1เหมือนกับที่ผมบอกไปแล้วว่า ท่านจะต้องทำข้อตกลงนะครับ3ด้านนะครับ ด้านที่1ก็คือการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นด้านที่มีความสำคัญมาก การจัดการเรียนรู้จะประกอบด้วย8ตัวชี้วัดด้วยกันนะครับ8ตัวชี้วัด8มาตรฐานด้วยกัน เรามาดูตัวชี้วัดที่1นะครับผมจะพาท่านไปนะครับเลยนะครับ สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ท่านจะสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรอย่างไร ให้ตอบกับอันนี้เราเน้นมากนะครับ ให้ตอบรับกับการพัฒนางานนะครับในประเด็นท้าทายของท่าน ท่านดูเลยนะครับ วิเคราะห์หลักสูตร ผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ผมอยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสอนวิชาภาษาอังกฤษครับ ผมเริ่มต้นจากการคำว่าวิเคราะห์ และท่านสังเกตนะครับ ท่านสังเกตคำว่าผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรทำไมผมถึงใช้คำว่าผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เนื่องจากว่าวิชาที่ผมสอนเนี่ยเป็นวิชาเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้าท่านสอนในวิชาพื้นฐาน ท่านจะต้องเปลี่ยนผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรเป็นมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ท่านจะต้องเปลี่ยนเป็นนะครับมาตรฐานนะครับ การเรียนรู้นะครับ และตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ก็จะเป็นวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด อันนี้สำหรับวิชาพื้นฐาน แต่นี่คือที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยคือวิชาเพิ่มเติมนะครับ วิชาเพิ่มเติมนั้นนะครับ เราก็จะเป็นนะครับผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และท่านอย่าตก keywords เป็นเด็ดขาดนะครับ keywords นะครับท่านต้องยึด keywords ตาม มาตรฐานตามตำแหน่งนะครับอย่างเหมือนกับผมเคยบอก ผมอยู่คศ3 keywords ของผมนะครับก็จะเป็นริเริ่มคิดค้นพัฒนานะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่ keywords ของผมลงไปเลยก็คือริเริ่มพัฒนา นะครับริเริ่มพัฒนารายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเห็นไหมครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และหน่วยการเรียนรู้ การอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ โดยบูรณาการกับท้องถิ่นเป็นฐาน ตรงนี้ท่านอย่าลืมนะครับว่า เวลาท่านออกหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด หรือวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรของกลุ่มสาระของท่านเนี่ยท่านจะต้องนำมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ เพื่อที่จะมาทำเป็นประเด็นท้าทายในหนึ่งรอบปี อย่างเช่นของผมเนี่ยผมเลือกหน่วยการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ และที่สำคัญก็คือจะต้องให้มันสอดคล้อง บูรณาการสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนนะครับ สถานศึกษาหรือท้องถิ่น อันนี้ผมเขียนชัดเจนเลยว่า โดยบูรณาการท้องถิ่นเป็นฐาน ท่านจะต้องเขียนอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าการเขียนและการสร้างหลักสูตรของผมเนี่ยจะมีความชัดเจนเลยว่า ผมวิเคราะห์หลักสูตร ผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรกลุ่มสาระการรู้ภาษาต่างประเทศ หลังจากนั้นใส่ keywords ของท่านเข้าไป คือริเริ่มพัฒนารายวิชาที่ท่านสอนนะครับ พื้นฐานเพิ่มเติม ระดับชั้นมไหน และที่สำคัญอย่าลืมหน่วยการเรียนรู้ครับ ใส่หน่วยการเรียนรู้ที่ท่านต้องการทำเป็นประเด็นท้าทาย หน่วยการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ และที่สำคัญต้องสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน สถานศึกษาหรือท้องถิ่น อย่างเช่น ผมเขียนว่าโดยบูรณาการท้องถิ่นเป็นฐานนะครับโอเคครับ คราวนี้มาดู outcomes ก็คือผลลัพธ์ครับ ผู้เรียนมีความรู้ทักษะครับ ท่านอย่าลืมครับคำว่าทักษะ สมรรถนะที่สำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับ อันนี้เป็น keyword ที่สำคัญที่ท่านนะครับจะต้องเขียนลงไปนะครับว่ามีความรู้มีทักษะมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรหน่วยการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และที่สำคัญคือตามที่สถานศึกษากำหนด นะครับและคราวนี้มาดู indicator ตัวชี้วัดอันนี้จะเป็นลักษณะเชิงปริมาณผมบอกว่าผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%ทำไมผมถึงตั้ง70%ครับตามการความคาดหวังของวิทยาฐานะการคงวิทยาฐานะของชำนาญการพิเศษเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า70%เพราะฉะนั้นผมอยู่คศ3นะครับก็คือวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับผมจึงนะครับทำเป็น70%และที่สำคัญก็คือสถานศึกษาก็กำหนดว่านะครับผู้เรียนจะต้องผ่านจะต้องมีทักษะสมรรถนะที่สำคัญคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรนะครับ70%อันนี้ผมก็เขียนลงไป หลังจากนั้นครับ เผยแพร่นะครับคศ3ระดับคศ3เนื่องจากว่าตัวชี้วัดในวPA ท่านไปดูในวPA 2นะครับวPA 2ก็คือสิ่งที่คณะกรรมการจะต้องถือมาประเมินท่านนะครับก่อนในหนึ่งรอบปีเนี่ยคณะกรรมการที่มีท่านผู้อำนวยการเป็นประธานศึกษานิเทศตั้งแต่ตำแหน่งวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษหรืออาจารย์มหาวิทยาลัยตำแหน่งตั้งแต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขึ้นไปหรืออาจารย์ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับสาขาของท่านที่อยู่ต่างโรงเรียนนะครับอย่างเช่นผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็จะต้องเอาอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษจากต่างโรงเรียนที่มีวิทยาฐานะตั้งแต่ชำนาญการพิเศษขึ้นไปเนี่ยมาประเมินผมเพราะฉะนั้น keywords ใน วPA 2เนี่ยที่คณะกรรมการจะถือมามันจะมีบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างหลักสูตรเพราะฉะนั้นผมจึงเขียนว่าเผยแพร่การริเริ่มพัฒนาหลักสูตรหน่วยการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับในโรงเรียนหรือโรงเรียนอื่นผ่านทาง Facebook ผ่านทางไลน์หรือการเป็นวิทยากรอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับนี่คือตัวชี้วัดที่1เพราะฉะนั้นเวลาท่านเขียนสร้างหรือพัฒนาหลักสูตรท่านจะต้องเขียนให้จำเพาะเจาะจงเลยว่าท่านวิเคราะห์หลักสูตรใดนะครับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดใดอันนี้สำหรับวิชาพื้นฐานถ้าเป็นวิชาเพิ่มเติมท่านก็เป็นผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรกลุ่มสาระใดหลังจากนั้นท่านอย่าตก keywords ของท่านเด็ดขาดของผมอยู่วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษผมใช้คำว่าริเริ่มพัฒนารายวิชาอะไรครับรายวิชาที่เราสอนก็คือวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5หลังจากนั้นเมื่อเราได้รายวิชาแล้วก็ไปแอบออกหน่วยการเรียนรู้ท่านออกได้เลยกี่หน่วยแต่ท่านเลือกมา1หน่วยครับสำหรับไว้เป็นประเด็นท้าทายก็คือหน่วยการเรียนรู้อย่างเช่นผมเลือกหน่วยการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจและที่สำคัญคือจะต้องสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน นะครับสถานศึกษาหรือท้องถิ่นอันนี้ผมเขียนชัดเจนเลยดูบูรณาการใช้ท้องถิ่นเป็นฐานนะครับและที่สำคัญคือการเขียนผลลัพธ์นะครับท่านลืมไม่ได้เลยผู้เรียนนะครับท่านคาดเดาคาดหมายว่าเมื่อท่านออกแบบอย่างนี้มาแล้วนะครับผู้เรียนจะต้องมีอะไรครับความรู้ทักษะสมรรถนะสำคัญคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามธรรมชาติของวิชาและตามที่สถานศึกษากำหนด แล้วก็ indicator นะครับตัวชี้วัดที่ผมกำหนดเข้ามาก็คือว่าผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%ทำไมผมถึงตั้ง70%เพราะว่าการประเมินวิทยาฐานะหรือคงวิทยาฐานะระดับคศ3เนี่ยเขาตั้งเกณฑ์ไว้ว่าผู้รับการประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะจะต้องได้รับผลการประเมิน แต่ละตัวชี้วัดเนี่ยไม่น้อยกว่า70%นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งว่าผู้เรียนเนี่ย70%นั้นจะต้องมีความรู้มีทักษะสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและตามที่สถานศึกษากำหนดนี่คือตัวชี้วัดที่ 1.1 ของด้านที่1นะครับเดี๋ยวในวิดีโอหน้าเราจะมาพูดถึงการเขียนนะครับด้านที่1นะครับการจัดการเรียนรู้นะครับก็คือด้านเป็น ตัวชี้วัดที่2นะครับก็คือการออกแบบหน่วยการเรียนรู้นะครับถ้าท่านสนใจก็ติดตามกันได้แล้วพบกันในวิดีโอหน้าเกี่ยวกับการออกแบบการจัดการเรียนรู้ครับ